ดูเหมือนจะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนมองข้ามครับ แล้วผมมองว่ารุ่นนี้น่าสนใจครับสำหรับเจ้า Honda CL ห้าร้อย ครับสำหรับรถสไตล์ Scrambler ครับ โดยใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ สอง สูบคู่ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี จากตระกูล ห้าร้อย ของ Honda ครับ แน่นอนว่าข้อดีของมันก็คือขี่ง่ายครับคล่องตัวเหมาะทั้งในเมืองและนอกเมืองครับทริปสั้นๆเนี่ยสบายเลยครับ เอาจริงๆแล้วในเรื่องของระบบเบรกของตัวรถ เอ บี เอส ก็ดีนะ ในเรื่องของช่วงล่างเรียกได้ว่าให้มาพอดีกับตัวรถอยู่แล้วเลย โดยดีไซน์ของตัวรถนะมันมีความเป็นเรโทรผสมกับความทันสมัยอยู่นิดๆนะ เอาจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าตกแต่งได้อย่างสนุกเลยเดียวสำหรับสาย custom เนี่ยเรียกได้ว่าไอเดียบรรเจิดเลย แต่ก็นั่นแหละรุ่นนี้มันแอบถูกมองข้ามไปนิดหน่อยนะ อย่างว่างบต่ำสามแสนบิ๊กไบค์ยุคนี้มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะครับ ถ้าใครมองหารถบิ๊กไบค์สักคันนะ ไม่จุกจิกไม่วุ่นวายตกแต่งสวยขี่ได้ทุกวัน เอาจริงๆเจ้า CL ห้าร้อย มันก็เหมาะสมอยู่นะ แล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเจ้ารถคันนี้ครับผม